รถเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้คือ ISUZU DMAX นะครับ 1.9 Highlander เกียร์ออโต้สีขาวนะครับ เป็น Highlander Cab นะครับ สีขาวปี 2022 นะครับ ป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถเลขไมล์18,000 กิโลนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เอาใจสาย Isuzu นะครับ หลังจากช่วง <laughs> สายรถเก๋งไปเยอะหน่อยนะครับ ก็วันนี้มี ISUZU DMAX นะครับ เป็น Highlander เข้ามาใหม่นะครับ สีขาวนะครับ ตัวรถเป็นปี 2022 นะครับ ป้ายแดงมือเดียว warranty ศูนย์นะครับ คันนี้ราคาเสนอขายนะ 595,000 บาทนะครับ ป้ายแดงมือเดียวไมล์18,000คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 CDI Blue Power นะครับ ผมบอกเลยว่ารถนะ ไม่มีรอยเลยนะครับน็อตไม่มีแกะป้ายแดงมือเดียวไมล์18,000นะครับ ใครอยากได้ Highlander ตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวรถปี 22 นะครับ ไฟหน้าดูสิเป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับตัวปี 22 นะครับ หรือถ้าเป็นตัวสูงนะครับ แล้วกระจังหน้านะครับ ตรงรุ่นเลยปี 22 เขี้ยวสั้นนะครับ โครเมียมตัดเทานะครับ เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อม daytime running light อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถต้องบอกว่ารถมีทรงนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมล้อแม็กนะครับ TE ก้านยกนะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ กระจกนะครับปรับไฟฟ้ามีฟิล์มมีกันสาดนะ Highlander นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ มีwarranty ศูนย์เหลือนะครับ ถึงปี 25 ได้รับประกันเครื่องเกียร์จากทออโต้ไปอีกนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ผมเพิ่งให้เขาล้างเมื่อเช้านี่เองนะครับ ดูชุดกันชนแนบสนิทนะครับ เดิมทั้งคันนะ ยกเว้นล้อเขาเปลี่ยนมาใหม่เฉยๆนะครับ โลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ เป็น TE นะครับ เป็นดิสคู่หน้านะครับ ด้านหลังเป็น drum นะครับ โช้คอัพเดิมนะครับ อุปกรณ์ติดรถเดิมทุกจุดนะครับเนี่ยรถเพิ่งเข้ามานะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ล้างแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับ โช้คอัพเดิมนะครับ ซ้ายขวานิ่มๆเลยได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าตัวใหม่ของ Isuzu เลยที่อยู่ในตัว Mu X หรือว่าเป็นตัวเครื่อง 3,000 V Cross นั่นเองนะครับ คันนี้รถเดิมมากนะครับ มีบันไดด้านข้างนะครับ มีscuff plate มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ดูกันเต็มๆนะครับ ดูนะครับรถสวยมากนะครับ ดูไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้รถเลขไมล์แค่18,000นะครับ ถ้าเรียนแจ้งตรงๆ ก็คือเป็นรถเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับ เจ้าของแจ้งใช้คันนี้อยู่ที่ชลบุรีนั่นเองนะครับ รถ18,000นะ ออกได้ น่าจะไม่เต็มปีด้วยมั้งปีนี้ปี 23 รถปี 22 นะออกได้ 6 เดือน นะครับ เลขไมล์ไม่ขยับกันเลย นะครับ ถ้าใครได้ไปนะ หรืออยากไปดูแลต่อนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้รถมีทรงนะ สวยมากๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิม นะครับ อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างครบนะครับ แต่ว่าเหมือนเขาไปลองแหนบด้านหลังมานะ มันน่าจะสูงไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะเอาลงก็แจ้งมาได้นะครับ จัดการให้นะ ตัวนี้นะครับ ดูโครงสร้างนะ เงาแสงนะเป็นสีขาวยังเห็นชัดขนาดนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเป็นตัว Highlander นะครับ เป็นไฟท้ายของตัวสูงนะครับ เป็น LED รอบๆ แล้วก็ตรงกลางเป็นหลอดไส้นะครับ นะล้อแม็กด้านหลังก็จะเป็น TE เช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นตัว หยดแดงนะครับ เป็นตัวหยดแดงแบบนี้นะครับ ไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับ ดัมเบรกนะครับพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะผมบอกเลยว่ารถสวยมากๆนะยางก็เป็น 26560 R18 นะครับ 26560 R18 รถสวยๆ ยางใหม่ๆ นะครับ ยางปี 22 เช่นกันนะ ดูเลยนะครับคัสซีเดิมนะครับเนี่ย คัสซีเดิม นะครับไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ เดี๋ยวรถทำสปาล้างทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าเนื้อหอมแน่นอนนะครับ ราคา 595,000 บาท นะครับ กับตัว Highlander ตัวสูงนะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ ได้เป็นตัวสูงนะครับ ตัว Minor Change โฉมปัจจุบันเลย 22 23 นะ D-Max หน้าเหมือนกันนะครับ นะทออโต้จัดให้อีกแล้วนะมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องมาให้นะครับ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับรถเดิมๆป้ายแดงมือเดียวนะครับโครงสร้างเดิมนะครับกันชนท้ายเดิม ไม่บุบไม่เบียดนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตรงพนักเหยียบเป็นสีดำนะครับ สวยงามเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะครับ DDI Blue Power นั่นเองนะครับ ตัวรถปี 2022 นะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ ดู นะเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซีลเดิมนะครับ ตัวรถการันตีนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คือมี warranty ศูนย์อยู่ซื้อไปสบายใจได้นะครับ ลูกค้าขับเข้าศูนย์แบบไม่ต้องเสียค่าบริการนะครับเนี่ยโครงสร้างรถเดิมๆแบบนี้ นะครับ เนียนจริงๆนะราคาเพียง 595 นะ ได้ตัวสูงได้เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับ ใน channel ช่องหลักของผมนั่นเองนะครับเนาะนะคันนี้แน่นอนครับ สวยแน่นอนถ้าใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะ 062-640-7776 นะครับ ตัวรถไม่เคยเคาะไม่เคยทำอะไรเลยนะ รถเดิมมากๆนะครับ ดูเนื้อสี นะครับ ดูเนื้อสีก็จะรู้ว่ารถมันเป็นรถป้ายแดงมาเลย นะครับ กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้านะ มีไฟเบรกตามทั่วไปนะครับ กุญแจก็เป็นตัวดอกเสียบ แต่ว่าเป็นตัว minor change นั่นเอง นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าเบาะในแคปเป็นเบาะหนัง นะครับ เดี๋ยวให้ดูในซอกแคบก่อนละกันนะครับ ว่ารถ อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำ นะครับ เพราะว่ารถการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ คันนี้คือ ISUZU DMAX นะครับ 1.9 นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ ปี 2022 นะครับ หัวน็อตนะครับ ซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ใช้เกียร์ออโต้ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ นะสาวก D-Max ไม่พลาดแน่นอนคันนี้นะครับ เป็นแคปเกียร์ออโต้ซึ่งต้องบอกว่าก็หายากสุดๆเหมือนกัน นะครับ แต่วันนี้มีแล้วนะครับ ที่บริษัททอโต้นั่นเอง นะครับ ตัวเบาะเป็น minor change ใหม่พวงมาลัยก็ minor change ใหม่ นะครับ เป็น3ก้านแต่ว่ามีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็เป็นตัว multifunction ฝั่งนี้เอาไว้ปรับ พวกวิทยุอะไรต่างๆนะครับ แผงประตูก็จะเหมือนพวกปี 20 นะครับ กระจกไฟฟ้า 2 บานออโต้คนขับ นะครับ เม็ดอาร์คประตูเดิมนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด นะครับคมสันชัดเจนนะครับ รถการันตีอยู่แล้วเนาะนะครับ สบายใจได้แน่นอน นะครับ ก็มีตัว traction control นะครับ auto start stop มาให้ นะครับ นี่เดี๋ยวผม เปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นเข็มกวาดตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ ก็ไมล์อยู่ที่ 18,235 กิโล นะครับ คันนี้คือ ISUZU DMAX 1.9 นะครับ Highlander เกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอทัชสกรีน นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ เป็น manual ใช้งานง่ายๆนะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรง ปรับทิศทางนะครับ ก็ไฟเตือนแอร์แบ็กต่างๆนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ รถเดิมๆนะ ป้ายแดงมามือเดียวนะ ใครหาอยู่ได้เกียร์ออโต้นะครับ ยังไงก็คุ้ม นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ยังไงก็คุ้ม นะครับ ออกใหม่ก็7กว่านู้นมั้งนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสูงแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แต่ถ้าซื้อกับผมตอนนี้ก็อยู่ในราคา 595,000 บาท นะครับ 595,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะครับ กับตัว ISUZU DMAX คันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ จะได้ตัดสินใจได้ทันทีนะครับ หรือว่าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ กรุงเทพมีนบุรีก็เข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ บริษัทตั้งอยู่ตรงข้ามสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะครับ ติดถนนใหญ่ นะครับ มองเข้ามาก็จะเห็นป้ายบริษัทออโต้แบบนี้นะครับ นี่เลยวันนี้ก็อยู่กับเจ้า ISUZU DMAX คันนี้ นะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อนเนาะหัวน็อตตัวบนนะครับ เดิมๆคมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมด นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับรถอาจจะมีสิ่งสกปรกนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับ อยากให้ดูแคปท่อยังเดิมอยู่เลยนะครับ ยังแบบเดิมไม่เคยตัดไม่เคยผ่าไม่เคยทำอะไรมาเลยนะครับปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบทุกจุด นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมๆแบบนี้นะเนี่ยรถสวยๆนะครับ ไม่มีชนไม่มีโดนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ หากใครสนใจนะครับ ในตัว Isuzu D-Max คันนี้นะครับ รีบติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนทออโต้ นะครับ เราการันตีนะครับใส่ใจรถคุณภาพให้ลูกค้าอยู่แล้ว นะครับนี่ด้านล่างนะครับเดิมๆนะครับรถสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power Turbo เดี่ยวนั่นเอง นะครับ นะแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับมัน power เดิมอยู่ครบหมด นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับรอยต่อของคานนะครับ ก็เดิมๆแผ่นเพจก็เป็นของเดิมติดรถ หมุดดำนะครับ ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยแบตเตอรี่ก็เป็นของ GS นะครับ เป็นแบตน้ำนะรถกระบะจริงๆก็แนะนำให้ใช้แบตน้ำเพราะว่าตัวไฟมันจะเสถียร นะครับแล้วมันสามารถชาร์จได้นะครับ หัวน็อต นะครับทั้งแก้มทั้งโครงสร้างต่างๆนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่เนาะตัว Isuzu นะครับรับรองคันนี้ไม่มีผิดหวัง นะครับกับ Isuzu D-Max นะครับ Cab Highlander ปี 2022 นะครับ กับผมเนทอโต้ในวันนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา 595 เลขไมล์18,000นะครับ รถคันนี้สวยมากๆนะครับ Isuzu D-Max 1.9 เกียร์ออโต้ปี 2022 ป้ายแดงมือเดียวไมล์18,000ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนครับ